เอ้ยเราเพิ่งจะออกมาอันนี้อ่า
อืมขอบใจ
บ่ได้มาถ่ายคลิป
เป็น
กะ
ของลุงหมอคือเก่าขายเบิ่งดูมีหยังแหน่
สองมื้อเลยทางภาษาก็
เขาต่าง
มา มื้อนั้นมาน่ะมาว่าสิแวะเข้ามาหาทางน้องจอมมื้อนั้นมากับบ่สุกแหละก็เลยไปไปกลายไปพุ่นเลยมื้อน่ะ
ยังไปไปชนไปชนมันไปชงเสือชงชงให้น้อง
ไป
โม่ง
โอ้
เพิ่นเป็นห่วงก้าวว่าจะนอนบ่กลางมุ้ง <laughs> ก็ได้ซื้อมุ้งมาให้
เลย
น้องจอมมันไปเมืองชนบ่มื้อนั้นน่ะ
โดย
ไกลบ่น้องจอมเมืองชน
บ่ไกลปานใดถ้าเราคือแล่นรถจักรไปก็น่าจะ อั่น ชั่วโมงครึ่ง
กราบทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาทาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ้อกับเบาทามื้อนี้ก็ทางเบาทาก็ได้เข้ามาหาทางน้องจอมเพิ่นหรือว่าบ่ได้มาหาทางน้องจอมเพิ่นนี่ก็โดนพอสมควรมาตั้งแต่ทางเปื้อนเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าช่วงทางเป็นขี้ตมเพิ่นแหละทางเบาทาก็ไปมาหาทางน้องเพิ่นดนนะอ่ะโอเคทางเบาทาก็สิได้กลับไปหาทางน้องจอมเพิ่นเด้ออ่าตะเสียงรถไถบึนบันบึนบันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด็กอื่นน้องจอมเพิ่นเป็นจังไดเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะอ่าจ้ะ
ยากครับ
อ่าจ้ะ
บ่ อั่น ตอนใส่สโลมหั้นนี่แบบ
ถ้าชะโลมมันออกนะออก
ออก
โอ้
แล้วเข็มนะ
อ่ะสำบายดีเด้อทางน้องจอมแล้วก็แม่โดย
เออสบายดีลูกเอ้ยสบายดี
อืมจ้ะ
ถ้าเพิ่นเพื่อนเอาจ้าบ่
บ่มาหาน้องปลาอืมแต่ว่าการทางลงที่กับแวะเพิ่น อืม
อึบอ่า
เลือดดำมาสั่นบ่ทาเลย
ฮะ ไผเลือดดำ
น้องจอมโอ้ตาย
น้องจอมเลือดดำสั่งมา
หมูเลือดแดง
ดำเลยได้เลือดเลย
อืม
จะคือ
อืม
ปากคองัวคอควายดำช้ำช้ำ
อ๋ออ่ะเป็นเป็นได้คือว่าเลือดดำนะ
จักแล้ว
อืม บ่รู้คือกันนะ
บ่จัก
มันน่าจะเกี่ยว
อืม
มันออกน้ำเข็มน่ะเป็นชักยาเข็มมัน
กัน
โอ
อื้
แล้วมันแทงอันใส่อันชะโลม
ม
กินยาวิตามินเด้อซื้อยาวิตามินมากิน
โดย
ใส่ใส่สโลมื้อใด
อุ้ยใส่ไปช้องช้ำมือเลย
เกือบ
อืมบ่แม่นเลือดเหนียวบ่
อืมน่าจะเกี่ยวเพราะว่า
เลือด
อั่น ไข้เลือดขาวมันยัง น่าจะยังบ่นั่นอืยู่
อ ม ยันนอนยังบ่เซาคักเนาะ
โดย
ยัง
อ๋อเลือดดำบ่ได้จมูก
ดำอะไรไหลคือปากของงัวเขาที่
<laughs>
เออ
จะช้ำดำดำเลย
อื ม
คนเห็นในเข็มมันแล้วก็คอยชิวาย
เออ เออ
อืมอืม
แล้วว่าเดือนใช้อันนั้นเดือนชักยาขึ้นมาร้อนเด้อเราอะ
อืม
จะมาร่อน
บ่ได้อันซักบ่ซะ
วิตามิน
บ่
ว่าถาม
อ้าวคือบ่ซักเลย
เราแบบอั่น
เอาไปอันน่ะ
ใส่ชะโลมก่อน ถ้ามันแบบมันบ่ดีขึ้นก็สิซัก
ใช้ชะโลมก่อนหน่อยยังไม่ทันได้ซัก
เอาเพิ่นใส่สโลเพิ่นได้ใส่วิตามินให้อยู่บ่
อืม
ใช่
เออ
แล้วก็ใช่แล้วแทงใส่ในใส่ชะโลม
อ
โอื
ม้
โอ้ย
หากินบ่ได้ฮู้จักเองกินข้าวยัง
กินข้าวบ่จักอิ่ม
อืม
กินข้าวกินข้าวลาย
อ่า เอาใส่สโลมเด้
บ่ได้กินเผลออือไปกินเผลอ
เมื่อก่อนนี่น้องจอม เมื่อก่อนได้กินข้าวลายอยู่บ่
บ่
บ่ได้หลายได้
มันนี่กินข้าวลาย
โดยแต่ว่ามื้อบางเป็นบางมื้อได้บางมื้อก็กินก็ได้บ่กินก็ได้คือแต่เก่าหั้นแหละแต่บางมื้อก็
อืม
นี่กินแล้วนี่นี่
ยาก
พอจังมามันนี่ว่าสมุก
ขาดไป
รู้สึกว่าอ้วนขึ้นกูเก่าเนาะ
ขาดใส่ชะโลมเลยแค่
เบียวอ่ะ
อืม
เออ
เมื่อก่อนนี่เนาะตอนนั้นน้องจอมเพิ่นจอยตอนนั้นเนาะ
เอาเราบ่สบายเนาะ
อืม
อันนี้ยังมามาเลย
อันนี้เราก็
บ่ใส่คำใส่สโลมนี่อยากอันนั้นเนาะได้
เราก็
อยากกินข้าวแซ่บนะคะน้ำหนักก็ขึ้น
เออ ใส่บ่ค่อยใช่จ้ะ
บ่ <laughs> อันนี้ข่อยยังไปบ่เป็น
เออนะแต่ว่าเป็นอันนี้หาใครแน่ๆมันบ่มีแต่อาการเลือดดำซื่อๆมีแต่
โดย
อืม
เพิ่มยาวิตามินมาให้แหล้วเนาะกินยาวิตามินเอา
เพิ่มยาวิตามินแล้วก็ตามที่เพิ่นบอกแหน่เนาะ
โดย
โดย บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
บ่
บ่ได้ไปทางไหนดอก
ข้าวหน้าตัวเองให้สุกแล้วบ่แม่
เพื่อกระชุกแล้วว่าจักสองสามมื้อเลยว่าลุงสิพาเกี่ยว
อ
อื
ื
ม
ม
หน้านั้น
ไปแล้วเนาะ
สองมื้อแม่น
จักไม่ได้เล่นนาน
ได้เกี่ยวข้าวบัดนี้
อืม
เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วครับหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้
โดย
นี่แหละ
อืม
หางานไว้ให้ว่าให้น้องจอมแล้วว่าไปบ่ได้ไว้ค่าเกี่ยวข้าว
น้องจอมบ่ไปแล้วเอาน้องเอาน้องติ๊ก
เออน้องเตี้ย
แม่นน้องอะนะน้องเตี้ยกับน้องมวยไป ไปแล้วบ่อยากมาทางแม่อะ
อืม
เอาเพราะว่ามันแบบ ที่ว่างานอ้ายเว้านี่เพราะว่าเราสนิทกับพวกอ้ายนี่
โดย
มันเป็นงานแบบสบายนะกินข้าวนำเพิ่นสามคาบเดือนหนึ่งสองสองล้าน วันนี้
พอพอเฮ็ดอยู่เนาะพอ
เฮาขายเครื่องไปคือร้านเวียดเนี่ยถ้าบ่มีคนมาซื้อก็นั่งอยู่หั่น
แม่น
นั่งแต่ละมื้อกายรถ
อยู่มันอยากเงานอนแล้วนางว่าเนาะ
ขี่รถกายไปเนาะ นี่นั่งนี่แต่โทรศัพท์ก็มุกอยู่ <laughs> กายไป
อืม
เมื่อวานนี่บ่
ยิ้มเปื่อยๆอยู่
นางคงมักอยู่นี่
แล้วมีมันมาซื้ออะไร
อืม
อืม
ถามมันว่าทางนั้นแม่เพิ่นว่า
บ่กับช่วงนี้มันเป็นอันหน้ายามมันยังยังมันยังเป็นหน้าเวียกอันยามไร่ยามนาแหละแบบว่าเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมันก็ลูกค้ายังบ่ค่อยหลายหั้นนะ
ทางคำน้อง คนยังเฮ็ด ยังบ่หลาย
นี่แหละ
เพราะว่าร้านเพิ่นขายเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับครัวเรือนซี้นะ
กับส่วนหลายน่ะมันส่วนหลาย คนงานสิเข้าแต่ลูกค้าเข้าแต่ตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้า
ตอนเช้า นะครับ
ตอนเที่ยงตอนแลงนี่ก็เริ่มอยากเบิดแล้วตอนแลง
อืม ตะกี้ว่าหาให้น้องจอมนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เรายังบ่ตอนนั้นเรายังหาห้องให้อยู่เนาะ
แม่น
หาห้องแล้วมันยังบ่ทันได้เราก็ยังบ่ทันบอกตอนนั้น บ่ได้ว่าได้แล้วว่าน้องจอม <laughs> ค่าเกี่ยวข้าวบ่ได้ไป
ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่แล้วข้าว
บ่แล้วทางงานให้ทางน้องนั้นไป
ว่าแล้วเราบัดเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานำเพิ่นเนาะ
แม่นแหละ
โดย
ทำบิดเราว่าซุมเฮาพาไปเนาะเราว่าน้อยแท้ สิเฮ็ดได้บ่เรา
อืม
<laughs> ลองเบิ่งว่า
โอ้เฮ็ดเวียกบ่ได้ดิน้อง
อืม
บ่ได้หันแต๊บๆติ
โอ้เร็วเข่าเลยหน้าพุ่นไปได้หรอก
ทำแต่
อืม
บ่เร็วเข่านี่ยังเห็นน้ำเพื่อน
พู้นแหละเป็นเดือนพู้นแหละเนาะอีหล่ะ
โดย
เห็นน้ำเพื่อนเห็นแล้วก็ยาก
แม่น
เออ
เพิ่นพาเห็ดก็เฮ็ดบ่พาเห็ดก็ยาก
<laughs>
อืม
เพิ่นจึงเพิ่นยาจึงได้ยานำเพิ่นเนาะอืมมันมันบ่คือเราเฮ็ดอันของเราเองพี่น้องเนาะมันบ่คือแบบเราพร้อมเพรียงกันเฮ็ดของเราเองเฮ็ดนำเพิ่นนี่ก็เราต้องไปนำเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นพาดำนาคือกันแหละเนาะเพิ่นบ่พาขึ้นก็อยู่หั้นแหละเนาะ
นี่แหละ
โดย
แม่นแหละ
<laughs> เออ
อยากกินข้าวก็บ่ขึ้นได้บ่ได้ขึ้นแน่เนาะ
บ่ได้
ถ้าเพิ่นบ่พาขึ้นเนาะ
มันพาขึ้นแล้วขึ้น
อา
อื
โดย
ม
คือเขาเห็นน้ำพอน้ำแม่เฮาเขาพาอยากแล้วขึ้นกิน
แม่น
แม่น
กินแล้วลงมา
นี่เรา
ถ้าแม่จะเก่าได้
อืมๆ
นี่เราถ้าเราขึ้นนี่เราก็อันนั้นแหละเนาะเกรงใจเพิ่น
ดำไปกับพ่อดำ
อืม
ดำแล้วจนลืม
อืม
ใครจะลืมกินข้าว
<laughs> โอ้ได้
ถ้าใครจะว่าหมูขึ้นมาแล้วหมูแกงละไม้แล้วแล้วใครได้หมูเอิ้น
<laughs> อืม
แกงหน่อไม้ก็ เมื่อยบ่ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกไปเมื่อยแกงมาแกงหน่อไม้ก็โอ้ย
แกงละไม้กะเมื่อ อะไร
โอ้ยแซ่บได้เ
อะไร
แซ่บ
นาะน้องจอม
ใส่อันนั้น
มีแต่กับแกงหน่อไม้ตลอดก็เมื่อยเด้เนาะน้องจอม
ใส่ไก่ ลังเทือก็ใส่ไก่ลังเทือก็ใส่เป็ดแกงใส่เป็ด
อืม
แกงใส่เป็ดใส่ไก่เนาะ
อืม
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 เนาะ
เมื่อดมันเลยพอมันนัว
อ่ะพอดีมื้อนี้ก็มีของมาให้ว่าสิเอามาให้แต่โดนแล้วแต่ว่าลูกเอื้อยบ่สำบายเอื้อยก็เพิ่งจะออกมา
อืมขอบใจ
อันนี้อ่า
บ่ได้มาถ่ายคลิป
เป็น
ก็
ของลุงหมอคือเก่าขายเบิ่งดูมีหยังแหน่
สองมื้อได้ทางมาตาก็
พอตาม
มา มื้อนั้นมาน่ะมาว่าสิแวะเข้ามาหาทางน้องจอมมื้อนั้นมากับบ่สุกแหละก็เลยไปไปกลายไปพุ่นเลยมื้อน่ะ
ยังไปไปมุชนไปมุชนมาไปส่งเสือส่งส่งให้น้อง
ไป
มุ้ง
โอ้
เพิ่นเป็นห่วงก้าวว่าจะนอนบ่กลางมุ้ง <laughs> ก็เลยซื้อมุ้งมาให้
เลย
น้องจอมมันไปเมืองชนบ่มื้อนั้นน่ะ
โดย
ไกลบ่น้องจอมเมืองชน
บ่ไกลปานใดถ้าเราคือแล่นรถจักรไปก็น่าจะ อั่น ชั่วโมงครึ่งฮอด
เมืองชนทางใดสมมุเมืองชนข้อยก็บ่ได้รู้เด้
รักชายสิบห้าทั้งอะไรพอ
ฮะ
พอได้ไปจะเถื่อบ่
บ่บ่เคย
อย่า
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่บ่เคยได้ไป
เลยนำทางคนนั้นคนเลยใช้รักชายสิบห้าออกคนเลย
อ
ถ้าแกกือกออกไปทางกอกไว้ใช้ทำบุญชาติเจ้าห่ม
ม
นี่ของโปรดน้องจอม
อะไร
<laughs> สู่ใจขนมปิ๊บแตงนัว
ขนมมันขนมหมากอันหมากทุเรียนเด้น่ะ
จักจู้ได้มาหาก่อนชมคนเหมือน
อืม
ไปนั่งกินเพอเฮือนกับชักเกิงนั่งจอมอยู่บ่วะทางแม่ป้าคนเลยลัดบ่ได้อยู่ไปหาน้องเพิ่น
อื
เออ
ม
เขาก็บ่ได้มาเวแล้วเขา
ก็มีอันนี้เนาะพี่น้องมีขนมปิดแล้วก็แป้งนัวมุ้ง
อืม เพิ่นเป็นห่วงเป็นห่วงน้องจอม
นาฬิกา <laughs> จะได้มีเวลาขึ้นนะ
เพิ่นย้านน้องจอมมัน
เฮิงเลยเนาะแต่ว่าบ่เห็นเลยว่ะ
อันนั้น
<laughs> เนี่ยอืม
เพราะว่าก็ยากเวียกในช่วงนี้เนาะ
เนาะ
แม่นเลย
อันนี้ก็เป็นของฝากจากลุงหมอได้ล่ะเด้อที่ว่าเพิ่นเคยซื้อเคยซอยตอนที่เอาเงินมาให้เจ้าหั้นแหละ
คือ
โดย
อ่า อันนี้เพิ่นพางมุ้งพางอันนี้มาให้เนาะกับโม
เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นย้านน้องจอมเป็นไข้ยุงอีกเพิ่นน่ะน้องจอมนอนบ่กางมุ้งเพิ่นน่ะ
บ่ได้กลางนี่ละคอนี่ได้กลาง
โอ้ยบ่มีมุ้งบ่เพิ่นว่าเนาะ
กลางแล้ว กลางแล้วมันก็รีบเข้าเลยบัดนี้
อืม
เพิ่นก็เลยผากมุ้งมาให้
นอนกลางมุ้งแน่เนาะ
นาฬิกาก็ติดไว้เชิงอันติดไว้อกเสารถนอน ตื่นมา
เป็นหัว
จักโมงแล้วเออ ตอนโมงตรีโมง
อันลองลองใส่แบบนู้นตั้งเป็นอยู่บ่โมง
อืมบ่เคยเคยเห็นแต่บ่เคยใช้ <laughs>
บ่เอา เออ
บ่ได้นั่น
ใส่ถ่านอยู่
อืม มันบ่มี
ให้
ใช้
ซื้อถ่านมาใส่น้ำ
อันนี้
ซื้อทานมาใส่ มันจักโมงจักยามได้เลยเบิ่งสิตังให้อาบ่ทาจับเด้อ
มึง เบิ่งกับสมุ
เบิ่งดูจักโมงแหน่เบิ่ง
เบิ่งนำโทรศัพท์ด้วยน้องจอมจักโมงอยู่
เอ้ยนาฬิกาจะได้มีเวลาเวลาขึ้นเนาะ
เบิ่งเนาะ
มาเบิ่งกันเด้อจักโมง สิบโมงสามสิบเก้าน้องจอมเบิ่งโมงนี่เป็นอยู่บ่นี่
เป็น <laughs> โดย
เป็นอยู่เนาะ
ได้บ่สมุ
กำลังกิน
กำลังกิน
สิบโมง สามสิบห้า สามสิบ สามสิบเก้าสี่สิบแล้วยัง
ใส่สี่สิบรถ
สี่สิบแล้วเนาะ
อืม โอเค
ประมาณนี้
เอออ่ะ
โอ้ยงามแท้เนาะ
อืม
งามคือคนแท้
ห้อยห้อยไว้กกเสา
อืม
แต่
ซึ่งซึ่งตอนหน้าเวลาเจ้าของนอนเนาะ
แม่นตอกเล็กกระปูเล็กกระปูเล่มเดียวไป น้อยตอกแล้วก็ห้อยใส่
มีบอลหอยอยู่หรอวะ
โดย
อืม อยู่ในเฮือนมีโมงอยู่ไหมน่ะ
บ่มี
มีแต่โมงโทรศัพท์เนาะ
โดย
อืม คันคอได้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะบัดนี้อีหล่าขอบบุญขอบคุณไปทางลุงหมอเพิ่นเด้อเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
ขอขอบคุญขอบคุณที่ส่งของมาให้ <laughs> ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำขอให้ได้
เด้ อ
มาให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อสา
สาธุ
แทน
เขินเลยยากเดียว
เพลงเด่นได้สมุก
เพลงใดเนาะ จะจวดเลยเนาะ
เนาะ
เด้อโอ้ตายเนาะเอาบ่เป็นหยังเนาะก็ฝึกไปเรื่อยๆอ่าน่ะมักตัวนี้ตัวเดียวเลย พี่น้องมาโตะ
อืม
เป็นนัวได้บ่ตา
เพลงนัวก็ห่อหนึ่งนี่แพ้เรียกดีเนาะ
แม่นคันห่อใหญ่นี่โอ้
โดย
ห่อใหญ่อันนี้ห่อใหญ่บ่สมุก
ห่อใหญ่แก้มดูน้องจอมห่อใหญ่แล้วว่าบ่ให้ห่อน้อยบ่
โดย ห่อใหญ่
ห่อหนึ่งเดี๋ยวนี้สี่ห้าสิบจักแล้วนี่
โอ้ยกลัวได้บ่ถา
โดยกว่า
กลัวบ่
<laughs> โดย
เฉพาะห่อน้อยยังเท่าไหร่
อืมปานน่ะสิใช้
สามสามสิบเลย เป็นเดือนสองเดือนยังบ่เบิด
หรือว่าเป็นนัวนี่คักแท้นี่บ่ให้กินมิ้นใหญ่เด้อใหญ่อันตราย
ในเฮือนเจ้ากินเม็ดหยังในเฮือนเจ้า
เม็ดแลบ
เม็ดไปซี่แล้วอ่ะ
เออเกี่ยวว่ากิน
<laughs> โดย
เออไผอยู่
มันมีต้นเตือนนะมันอันนั้นเนาะ
อันตรายเนาะ
อันนั้นคือขนม
มีกระต้มขนมพี่น้องเลยเนาะ
อันมาหมักทุเรียน
ของโปรดน้องจอมตัวนะ
อืมหมักทุเรียนเขาซื้อเป็นหมากมันแพง
เออ อืมเพิ่นก็ฝากติดมาก็ของสาวมุกน้ำพี่น้อยเนาะ ฝากเป็นสะพานบุญให้เด้อสันผ่านหาน้องจอมแน่ว่าซั่น อ่าก็ของมาจนอาทิตย์จะสิเข้าสองอาทิตย์แล้วเนาะแต่หากก็ออกจากเฮือนได้
แม่น บ่สำบาย
เลย มาหาน้องจอมติดน้ำน้องจอมมื้อนั้นไปจ้ะเนี่ย
อืม
พอยอกเนาะ คนเป็นหวัดเป็นไอหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะ
จำได้เป็นนะก็อยากเป็นต่อๆไปได้สมมุติคือเป็นอยู่เรือนเรือนหนึ่งเนี่ยนี่
โดย
อยากเป็นเบิดเรือน <laughs>
ดีนะ
แม่นผม เป็นไข้หวัดเนาะสมมุติเนาะ
แม่น อากาศมันเปลี่ยนเรื่อยเนาะ
อืม ทั้งจอม
ใช้ประตูไปทางไหนสัน
เพิ่นไป
ข้าวต้มชั้น
ฮะ
ห่อข้าวต้มน้องชายเพิ่น
โอ
อืมอยู่ไส้
น้องชายเพิ่นนี่
อ
เออื
ม
ตายอยู่พวก
เพิ่นเสียบ่
โดย
แม่แหละ
โอ
อ้ืม
ช่วงลูกไผ่แบบไปทิมเขามันใช้แต่งไปทิมแล้วให้อยู่ห่อข้าวต้มให้อยู่
อ
อืมื
ม
เขาก็ยังมาเรียกเขาเลย
เนาะ
ไปเองเลย ไปที่บริไปอะไรวะ
อืม
น้องชายเพิ่นช่างมาให้ไปไป
อืม เพิ่นเสียเนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพยายามน้องสาวกันแน่
ก็เลยบ่ได้อยู่ บ่ได้เป็นหวัดเป็นไอติตอน
บ่
ไข้แน่บ่ได้แล้วว่ะอื
สาวแล้ว
โดย
มดีแล้วเนาะรักษาสุขภาพตัวเองนำ
คิดว่าการเนาะสองสามมื้อก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันนี่
แม่น เพื่อไปสู้รบได้เนาะ อ่าแต่เก่านี่
สู้รบบัดนี้ก็ สู้รบกับแค่แดดได้สมุก
อันตรายติว่ะ แดดซ้ำเนาะบัดฮอดยามเกี่ยวข้าวบัดแดดซ้ำพี่น้องเอ้ยบัดตอนบ่
อืม
โดย
เกี่ยวข้าวบัดเฮ็ดลม
<laughs>
แล้วทาง อืมทางน้องจอมเนียน เกี่ยวโดนบ่เกี่ยวข้าว
มันถ้าแบบเกี่ยวบ่โดนถ้าเกี่ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าเกี่ยวข้าว
ไวเลยเนาะ
อืมสองทุ่งบ่ทีหนึ่งน่ะ
ทุ่งเดียวบ่
ทุ่งเดียว
ทุ่งใกล้
คิดว่าสองตรง
<laughs> ทุ่งทุ่งก็ใกล้ถ้าแบบมันสุกอะบ่โดนประมาณสามสี่มื้อก็แล้ว
อืมไวด้วยเนาะ
เพราะว่าทางเบิดเกี่ยวข้าวจักคนไผอะ
อืมถ้าแบบประจำประจำก็ประมาณสามสี่คนเพราะว่าส่วนหลายแบบอันเข้าร้านเขาก็บ่ได้สู้เฮ็ดนะ
อืม
หรือว่าถ้า เพิ่นเกี่ยวข้าวในไวด้วยเนาะ
แม่นยามเกี่ยวน่ะไวออกเนาะ
แม่น
เก็บเกี่ยวไว
โดย
ไว้แล้วเกี่ยวช้าเนาะ
อืม
มันบ่คือยามดำเนาะยามดำมันเฮ็ดเวียกไวเนาะ
แต่ก็เมื่อยอยู่ได้สมมุติฮ้อนแดด
เออมันก็เมื่อยอยู่หั้นแต่ว่าแบบเวลาเราลงเราจับเกี่ยวใส่แล้วเนาะบัด
แม่น
โดย
ยามดำบัดไปจักสิไปลกกาเตะก้ามัดมุ้งหาบดำคาดไถโอ๊ยบ่ไถหลายอย่าง
มันเห็นเวียกหลายหน้าเนาะ
สารพีพึกเนาะอืม
ตัวนี้มันหน้าเดียว
ทีนี้หน้าเดียวเนาะมีแต่เราพร้อมเราลงตอนดึกก็จับเกี่ยวลงไปเกี่ยวรถ ก็ไว
โดยมีแต่ลงประมาณมันแจ้งๆจักหน่อยแล้วก็ลง
อื
<laughs> แต่ว่าหนาวหนาว
ม หนาวบ่
<laughs> โดยโคตรหนาวแบบตอนเช้าหั้นหนาว
น้ำหมอกตกเนาะ
โดย
น้องเกี่ยวแต่เช้าแม่นบ่
โดยประมาณได้อันบางบางทีก็แบบเกี่ยวคนละไร่ได้คนละไร่ก็ขึ้นบางทีก็เกี่ยวนำกันถ้าเป็นไร่ใหญ่
อืม
อ๋อคุณได้บ่ละ
บางทีก็ได้
พูดให้ว่าสมมุติ
แปดเก้าโมงบางทีก็ขึ้นกินข้าวเช้า
สิบคนก็สิบให้ปั่นคนละให้เลย
กินข้าวเช้าได้จักโมงลงอีกบัดนี้
ถ้าแบบ กินข้าวเช้าบางทีก็สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วขึ้น <laughs> บัดนั้นก็ลง
อ๋อ
เป็นกระเพาะได้สิเนาะ
ใหม่
อืม
ป๊อข้าวเช้าสมมุติ เนาะ
บ่มัน
นี่เฮาเกี่ยวใครกว่าดำ
อื
อืม
ม
บัดนี้คือเจ้าอั่นนอนเรือนพี่เจ้าต้องย่างออกไปแต่เช้าบ่ซะ
โดยถ้าแบบหน้าตัวนี้นะได้ย่างออกแต่เช้าถ้าว่าตัวหน้าตัวพุ่นน่ะนอนนอนแล้วก็เข้าป่าเข้าหยังลูกนึ่งข้าวมันก็ลงเกี่ยวก่อนเขาเจ้า
อ
อื
ื
ม
ม
บ่จักมันแล้วไวเนาะ
โดย
เฮานี่ ตอนเจ็ดแปดโมงยังตื่นยังนอนยังบ่ทันตื่น
โดย
แฮ่งเฮ็ดเวียกแฮ่งเมื่อยปวดกระโต
อืม
อืม
อันนี้ก็แสดงว่าใกล้แล้วเนาะใกล้สิพร้อมสู่รบแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
ทางสามมุกเคลียร์แล้วทางสามมุกเนาะแต่ว่า บ่ค่อยมีเวลา <laughs> ข้าวก็ก้อยเบิดแล้วเนาะ มันยาก อืมแต่ว่ามื้อนี้อยู่เรือนเบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใด
เจ็บแรง
กินแฮงนอนพักผ่อน
พอจะได้ไปสู่เวียกแล้วเด้อ
<laughs> เนาะ อยู่ทางบ้านน้องจอมนี่ อันว่าเพิ่นจ้างนี่วันเท่าใดก่อนเนาะ
อันถ้าแบบตอนนี้เนาะถ้าแบบคนเกี่ยวบ่หลายก็จ้างวันแปดสิบนี่นะ
อ๋อ วันแปดสิบ
โดย
เป็นพ่อนี่ซะ
บ่แบบจ้างแบบเป็นวันเลยนะ
อืมบ้านน้องจอมก็พอนั่นเลยเนาะ พอพังอยู่บ้านบ่าวทานี่ มันแสนห้ายังบ่มีคนเกี่ยว
เฮาก็เฮ็ดเฮือนแล้วปีนี้เนาะ
โดย
มันแสนห้าบ่มีคนเกี่ยวเลย
อืม
นา ฝูงคนน่ะแบบเขาเจ้าแบบ เกขึ้นวันสองแสน ถ้าคือเป็นนั้นมาพรก็ พรละพัน
ตาอยากไป <laughs> แพงอีหลี
อืมเพราะว่าสิบ สิบพรก็สิบพัน ยี่สิบพรก็ยี่สิบพันห้ากรัมนะ
โดย
ห้ากรัม
อืม
เพราะว่ามันมันทางนั้นมัน มันบ่มีคนงานคือทางนี้นะ
โดย
บ่มีคนไผกับแบบเขาเจ้าส่วนใหญ่เขาบ่บ่เกี่ยวว่าซั่นนะ
โดย
ไปก็เกี่ยวนาไปนามันแล้วก็ ส่วนหลายบ่อยากมี
โดย
ทางนี้ก็พอจ้างอยู่เนาะ
โดย
อยู่พุ่นนี่ เว้าวันละแสนนี่เขาฮอดบ่ได้ยิน
แต่อยู่พี่แบบอันถ้าสมมุติว่าเท่านั้นน่ะ แบบบ่อึดคนไปนะส่วนหลายก็อยู่เฮาอยู่บ้านบ่มีทางหาเงินแล้วก็ต้องได้ไป
อืม อันว่าเขาเจ้าจ้างวันละแสนห้าแสนห้ากะ บางหนึ่งนี่นะแสนห้าก็แบบคนเกี่ยวข้าวยังบ่หลาย
อืมโดย
บัดนี้น่ะคนเกี่ยวข้าวหลายวันละสองแสน สองแสนก็ แบบข้าวมันมันหยองมันหยังอะเขาเจ้าก็บ่อยากเกี่ยว <laughs> ถ้าเป็นพ่อนี่ ญาติกันพ่อละพันนี่ญาติกัน เพราะว่าผู้คนก็ผู้ใดเกี่ยวไว้นี่นะ ได้ฮอดสามแสนกว่าสี่แสนต่อมื้อคนเกี่ยวไว้ข้าวข้าวมันตึบเนี่ยมันหนาเด้
โดย
ร้อยพรก็แสนหนึ่ง <laughs> ผู้นี้ผู้นึงคนก็บ่อยากกินเนาะข้าวเมา แข่งกันเด้ อยากได้หลายไผกันเนาะ
โดย
เพราะว่ามันนั่นเด้ ถ้าเฮาเกี่ยวแบบเฮ็ดเป็นพรละพันนี่แล้วไวเขาเนี่ย
โดย <laughs> เจ้าเมาเนาะ
อืมไปขึ้นหน้าเจ้าหน้าตัวถุงน้อยนั่นน่ะ ไกลเรียนน้องมวยนั่นน่ะบ่ตาว่าเอาจักสิบคนนี่ บ่พอฮอดยี่สิบนาทีซ้ำจัก <laughs> เพราะว่ามันนั่นนั่นเด้เขาเจ้าเกี่ยวเลย เขาเมาเลยเขาแข่งกันนะ
โดย
ไผก็อยากได้ดายบัดนี้ ปัวหน้าน้องจอมคนนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะน้อยเดียวนึง
บ่
อยู่หั่นนี่ถ้าเฮาปั้นนี่ไล่ฮอดบ่อน สามสิบสอง
อืม ก็บ่ฮู้ปีแต่เก่าเนาะนาตัวนี้ส่วนหลายก็บ่ได้สุดแต่ก็ได้สิบปลายซอบแบบนี้
อันนี้นะ
โดย
โอ้บ่ถ่ายงั้นบ่ บ่ขึ้นหลายดีซะเนาะ
บ่ฮู้ว่าปีนี้น่าจะได้อยู่ยี่สิบปลายหรือว่า
อืม อืมฟังเบิ่งเนาะ
โดยทาง
ถ้าคือได้ๆก็ ก็ดีแต่ว่าข้าวปีนี้งามอยู่เนาะข้าวปีนี้
โดย โดย
อืมแถวนี้เพิ่นบ่ได้จ้างบ่ซะน้องแถวนี้คือเห็นคนเกี่ยวอยู่
บ่เพิ่นเกี่ยวเองแบบคนเฮือนเพิ่นก็หลายแล้วนะแบบเจ็ดแปดคนแล้วเพิ่นก็เกี่ยวเอง
อืม โอ้ย ทางบ้านน้องจอมนี่ก็พอจ้างอยู่เนาะวันละแปดสิบ
โดย
วันละแปดสิบพัน ถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณร้อยกว่า ปืนมาฮื้อที่น้อง
โดย
ก็สิได้บุกได้มื้อนี้เนาะ เมื่อทางบ่าวถาโทรมาถามน้องจอมมาไปบ้านกลาง น้องจอมมาใกล้ <laughs> โอ้บ่าวถาไปก็บ่สุกบ่ได้ใกล้อีกดิ
ไกลบ่
ไกลอันบ้านกลาง กลางโพนงาม
โดย
เจ้าจากบ่กลางโพนงาม
<laughs> แบบ
มันมีสองกลางเลย
บ่
แม่นมันมีกลางอันนี้แหละกลางอีสังแหละตัวนั้นกลางโพนงาม กลางเมียนควบไปภาคหนึงเนี่ยมีบ้านหนึงอีกไผผ้าบ่มี
โดย
ไกลขนาดว้า ทางเฮาไปทางกระมอกับทางเลขสิบเลยออกทางเลขสิบเลย ไกลเติบอยู่ น้องจอมใช้ว่าไกลหนึ่งว่า ถามไปเรื่อย
บ่ฮู้แหล้วป้าเพิ่นว่าอันเขาอ้ายอันเขาเอื้อยเนาะเอาผัวอยู่พู้นนะเพิ่นก็ว่าว่ามันไกลนะเพิ่นคือรถใหญ่แต่เพิ่นก็ว่ามันไกล
ๆอืม โอ้ยเพิ่นซี่ไปเรื่อยๆนะ <laughs> พุ่นพุ่นนั่งไปตามเพิ่นซี่ไปเรื่อยๆมื้อนั้นพอดี ไปฮอดก็อ๋อ เกือบพุ่นน่ะสิบเอ็ดโมงพุ่นจักมานะเพิ่นอยู่นาอีกบุกไปนาเพิ่นอีกหมุนป้ามันนอนไปป๊าดเท่าว่า เพิ่นกิดี <laughs> แล้วก็ยังสิได้ไปอีกอยู่เทื่อนึง
โดย
มีทางอันพ่อหาเพิ่นฝากเงินมาให้ ทางน้องเพิ่น น้องคนนั้นแหละ แต่ว่าทางเบิ่งว่าสิไปกับสมุกอีกอีกจักมื้อ อาสะโอเคซะเนาะ
โดย
ก็สิให้ทางน้องจอมเพิ่นไปพักผ่อนก่อน อ่ะโอเคละสำบายดีเด้อโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องถ้ามีทางบ่าวตาก็สิได้เข้าโตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องถ้านี้บ่าวตาก็สิได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี